มาสูบน้ำ สูบน้ำออกจากข้าวจ้ะ สูบน้ำออกจากนาข้าว ตอนกลางคืน วิถีชาวนา เบิ่งหอยเชอรี่เด้อจ้ะพี่น้อง หอยเชอรี่ก็เยอะมาก หอยเชอรี่อยู่ในน้ำนะจ๊ะ อยู่ในนาข้าว เยอะเหลือเกิน ใกล้แห้งแล้ว ใกล้แห้งแล้วจ้ะ รอน้ำแห้ง มาเฮ็ดยามมื้อเว็นก็รถหลายแหมจ้ะพี่น้อง มาสูบตอนกลางวันรถเยอะมาก สูบผ่านไปบ่ได้จ้ะ เอาหอยออกนำ ตัวการหอย